อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามโยโยเออ
โอ้ยพอได้แล้วนะ
เออ
อ้าวไอ้นี่แกจะขึ้นเสียงใส่มิจังทำไมวะเนี่ย
ขอโทษนะมิจังพอดีฉันตื่นเต้นเหมือนกันอะ
เออไม่เป็นไรหรอกตูนก็นี่ไงเรามาเต้นกันไงเพื่อลดความตื่นเต้นอ่ะ
เราว่าอย่าเต้นกันเลยเราไม่ค่อยมีสมาธิอะเรามาทำสมาธิดีๆเตรียมคำพูดที่จะไป present ให้ลูกค้าดีกว่านะถ้าเกิดขายงานไม่ผ่านพวกเราโดนศาสตราจารย์ด่าแน่
อ๋ออืมก็ได้ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเราต้องขายผลงานชิ้นนี้ได้แน่
มีมิจังอยู่ด้วยต้องขายได้อยู่แล้ว
หืมจะชมเราเกินไปแล้วนะ
ก็จริงนี่นะ
เฮ้ยยังไงทุกคนอ่ะจริงจังกันหน่อยนะฉันอยากให้งานชิ้นนี้ขายได้จริงๆอ่ะ
โอ้ยรู้แล้วนะไอ้ตูนยังไงพวกฉันก็เต็มที่อยู่แล้วแกเป็นไรเนี่ย
ฉันอยากให้งานชิ้นนี้มันขายได้จริงๆนะเว้ยช่วยกันทำให้ได้นะ
เออแน่นอนอยู่แล้วอะตูนว่าแต่ทำไมตูนถึงอยากขายผลงานชิ้นนี้ขนาดนั้นล่ะเนี่ย
คือศาสตราจารย์บอกว่าถ้าพวกเรา3คนอ่ะ ขายงานชิ้นนี้ผ่านอ่ะเดือนเนี้ยพวกเราจะได้โบนัสเป็นเงินก้อนโตกันเลยนะ
ฮะ
ฮะจริงเหรอ
นั่นดิจริงเหรอไอ้ตูน
จริงดิศาสตราจารย์อ่ะเพิ่งไลน์มาบอกฉันเมื่อเช้าเนี่ยฉันเลยตื่นเต้นไปใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยแล้วแกมาบอกฉันทำไมวะเนี่ยฉันตื่นเต้นไปด้วยแล้วเนี่ยถ้าเกิดขายไม่ผ่านพวกเราก็อดได้เงินดิวะ
ไม่ได้นะเว้ยยังไงก็ต้องผ่านอ่ะฉันสัญญากับลูกกับเมียไว้แล้วอ่ะ
ฮะ เออตูนว่าไงนะ
คือฉันสัญญากับเมียแล้วก็ลูกของฉันไว้อ่ะว่าสิ้นเดือนนี้จะพาไปเที่ยวต่างประเทศอะดิถ้าไม่ได้เงินก้อนเนี้ยไม่ได้พาไปแน่
เออตูนมีเมียกับลูกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอา
อ้าวมิจังไม่รู้เหรอมันมีตั้งนานแล้ว
โอ้ไม่เห็นจะรู้เลย
เพราะงั้นอ่ะสู้นะทุกคนไปลุยกัน
ลุยไป
แฟชั่นใหม่ตัวละครผู้ชายในทีมญี่ปุ่นนะทุกคนมาพร้อมกับทรงผมสีเหลืองสุดเท่นะครับสามารถมาเป็นเจ้าของกันแล้วในตู้ Lucky Royale นะครับทุกคนครับนี่บอกเลยนะฮะว่ากิจกรรมนี้นะฮะ8ทีการันตีได้แน่นอนนะครับผม ก็ใครอยากเป็นเจ้าของก็สามารถมาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะทุกคนตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะฮะอย่าลืมมาเป็นเจ้าของกันนะครับเอาละฮะทุกคนครับและตอนนี้นะก็มีการแข่งขันนะฮะ Free Fire Pro League ซีซั่นที่ 5 นะครับผมเตรียมพบกับศึกตัดสินเพื่อหาสุดยอดทีมระดับประเทศเป็นตัวแทนของประเทศไทยของเรานั่นเองนะฮะในวันเสาร์นี้นะฮะเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะทางช่องทาง YouTube Garena Free Fire Thailand ได้เลยนะครับผมก็สำหรับการแข่งกันนี้ก็มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนเพียงทุกคนมาช่วยกันให้กำลังใจมาลุ้นมาช่วยกันดูนะฮะพวกเราก็ได้รับของรางวัลกันยกเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมมารอลุ้นละกันนะฮะว่าใครจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยกันนะ
โอ๊ยปวดเมื่อยไปหมดเลยอ่ะเอ้ย
ยินดีต้อนรับกลับนะ
เออ อะไรกันเนี่ย
<laughs>
ฟีฟ่าทำไมอาหารมันเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
เอ้า ก็ฉลองที่เธอขายงานผ่านไงใช่ไหม
เฮ้ยรู้แล้วเหรอว่าขายงานสำเร็จอ่ะ
โห ตูนมันเป่าประกาศเต็มไลน์กลุ่มซะขนาดนั้น เห็นว่าตอนนี้มันบินกลับบ้านไปแล้วไม่ใช่หรอ
ตูนขอกลับไปก่อนอ่ะเห็นบ่นว่าคิดถึงลูกกับเมีย
อ๋อ
นี่แต่ฉันอ่ะยังอึ้งไม่หายเลยนะตูนไปมีลูกกับเมียตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะรู้แค่ว่าเหมือนจะมีแฟนแต่ไม่รู้ว่ามีลูกด้วยอะ
โธ่ฉันนี่อึ้งเลยบอกตรงงั้นแสดงว่าคืนนั้นอ่ะก็ต้องไม่ใช่ตูนนะดิงั้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นแม็กเวลแน่เลย
เออก็คงเป็นแบบนั้นละมั้ง
ต้องเป็นแม็กเวลแน่เพราะว่าตูนอ่ะไม่มีทางไปกับฉันแน่ๆเพราะดูจากอาการดีใจของตูนอ่ะตูนเขาคงรักลูกกับเมียมากเลยอ่ะ
อ๋อ
งั้นแสดงว่าคงจะเป็นแม็กเวลสินะเออนี่ฉันลืมไปเลยอ่ะไออาหารที่เธอเตรียมมาเดี๋ยวค่อยกลับมากินกันเนาะ
เอ้าทำไมอ่ะ
คือฉันนัดกับแม็กเวลไปกินฉลองกันไว้อ่ะแม็กเวลจองร้านไว้แล้วด้วยอ่ะงั้นเธอก็ไปด้วยกันเลยเนาะ
อ๋อ
ไปะงั้นไปกันเถอะ
เออไม่ดีกว่า ฉันไม่ไปหรอก เธอไปกินกับแม็กเวลเถอะนะ
เอ้าทำไมอ่ะไปด้วยกันก็ได้นะ
เออไม่ดีกว่า ฉันรออยู่ที่นี่นะ เธอก็จะได้ถือโอกาสถามแม็กเวลด้วยไงว่าเขาชอบเธอไหมอ่ะ
เออจริงด้วยสิโอกาสนี้แหละดีที่สุดแล้วอ่ะ
อืม ลองถามแม็กเวลนะว่าเขาชอบเธอไหม
เฮ้ยตื่นเต้นนะแก ยังไงก็ขอบคุณนะฟีฟ่าที่เธอให้คำปรึกษาฉันมาตลอดเลยอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกนะ
งั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
อืม
ไอ้ตูนนี่นะมันจะรีบบินกลับไปทำไมวะเนี่ยพรุ่งนี้ค่อยกลับพร้อมกันก็ได้
นั่นสิอดมาฉลองด้วยกันเลยเนาะ
อืมแต่ว่าไปไอ้ตูนมันกลับบ้านไปหาลูกหาเมียมันก็ดีเหมือนกันเนาะ
เออทำไมล่ะ
ก็ ฉันก็ได้อยู่กับมิจังแค่สองคนไง
เอ้ยบ้าแม็กเวล พูดอะไรเนี่ยพูดแบบเนี้ยฉันขนลุกแล้วนะ
<laughs> ถ้าวันเนี้ยไม่ได้มิจังช่วยพูดอ่ะงานต้องขายไม่ได้แน่เลยฉันกับไอ้ตูนนะตื่นเต้นจนปากสั่นไปหมดเลยอ่ะพูดอะไรก็ไม่ถูก
ไม่หรอกที่ขายงานผ่านอ่ะก็เป็นเพราะว่าเราสามคนนั่นแหละ
อืมถ่อมตัวจังเลยนะหน้าตาก็น่ารักแถมนิสัยดีอีกอ่ะเอออย่าทำน่ารักมากได้ไหมเดี๋ยวฉันอดใจไม่ไหวไม่รู้ด้วยนะ
เออไม่ใช่ว่าแม็กเวลชอบเราอยู่แล้วเหรอ
เออ มิจัง
อื ถ้าชอบอ่ะก็บอกมานะไม่ต้องทำฟอร์มหรอก
เอ้ย มิจัง รู้ได้ไงอ่ะ
แม็กเวลจริงๆด้วย นี่ชอบฉันใช่ไหมแล้วทำไมไม่บอกกันน่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติแป๊บนะโอ้ยพุทโธพุทโธพามหาสมปองช่วยด้วย
<laughs> ไม่ต้องแล้วน่ะชอบฉันใช่ไหมแม็กเวลอ่ะ
เออ อืม เราชอบมิจังอ่ะ
<laughs> แล้วทำไมไม่บอกเรา
ก็มันกลัวว่า มิจังจะไม่ได้คิดเหมือนเรานี่นะ กลัวบอกไปแล้วความสัมพันธ์ของเรามันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เอาแล้วไหนอาหารน่ะยังไม่สั่งอีกเหรอ
เอ้ยสั่งมาแล้วสั่งมาทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยวันเนี้ยเรามาฉลองกันดีกว่าเนาะ
ฉลองเรื่องอะไรอ่ะเรื่องงานหรือว่าเรื่องที่สารภาพว่าชอบฉัน
โอ้ยก็ทั้งสองเรื่องนั่นแหละ <laughs> วันเนี้ยเอาให้เหมาเลยนะ
<laughs> เออ เออมาทำไมแถวเนี้ยแม็กเวล
เอ้ย ก็มันกำลังได้ที่แล้วนะเธอก็เริ่มมึนๆเราก็เริ่มมึนๆน่ะกำลังโอเคเลยตอนเนี้ย
อืม แม็กเวลหมายถึงอะไรเนี่ยไอคนบ้า
เออ มีจังจ๋าฉันชอบมีจังนะแถวเนี้ยไม่มีใครมาหรอกดึกขนาดนี้แล้วด้วยอ่ะเนาะเนาะ
อืมจะดีเหรอแถวนี้มันนอกสถานที่นะเนี่ยฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
เอ้ยฉันก็ไม่เคยเหมือนกันนั่นล่ะแต่เราอ่ะก็ลองไว้ด้วยกันไงจ๊ะดีออกนะครั้งแรกของเราสองคนเป็นที่นี่อ่ะ
<laughs> ครั้งแรกที่ไหนกันเล่าก็เคยแล้วนี่
<laughs> ฮะอะไรนะเคยอะไรเหรอ
ไม่ต้องมาทำฟอร์มหรอกน่าคืนนั้นน่ะคืนที่งานเลี้ยงบริษัทอ่ะฉันรู้แล้วนะว่าเป็นแม็กเวลที่ไปอยู่ห้องเราอ่ะ
เออ คืนงานเลี้ยงบริษัทเหรอ
อืมก็แม็กเวลอ่ะไปอยู่กับเราทั้งคืนเลยนี่
โอ้ยจะบ้าเหรอคืนนั้นน่ะฉันจำได้แล้วพวกเราสามคนนะเดินออกมาจากร้านตอนแรกฉันกับไอ้ตูน่ะก็จะไปส่งมีจังบ้านเหมือนกันแหละแต่อยู่ดีๆยายฟีฟ่ามันก็กลับมาจากไหนไม่รู้อ่ะมันก็บอกว่าเดี๋ยวจะพามิจังไปส่งบ้านเอง
หึ เอออะไรนะ
อืมฉันอ่ะเสียดายมากเลยนะนึกว่าวันนั้นจะได้ไปส่งมิจังบ้านซะแล้วไอ้ฟีฟ่ามาปาดหน้าไปซะได้โอ้แต่มิจังเนี่ยโชคดีจังเลยนะมีเพื่อนที่รักขนาดนี้อ่ะมันกลับไปไหนแล้วก็ไม่รู้ยังจะมา กลับมารับมิจังอีกอ่ะ
เออนี่ฟีฟ่าเป็นคนไปส่งเราบ้านงั้นเหรอ
<laughs> อืมใช่แล้ว
เออแม็กเวลช่วยหันหลังหน่อยดิ
อืมได้
นั่งลงด้วย
อ๋อทำไมอ่ะ
เออแม็กเวลเดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะ
เอ้า เดี๋ยวไปไหนอ่ะโอ้ย
ฟีฟ่า ฟีฟ่า ฟีฟ่าเธออยู่ที่นี่ไหม หายไปไหนแล้วเนี่ย ฟีฟ่า
ใครเรียกฉันอะ
เอ้ยฟีฟ่า
ฮะมีอะไรเหรอ
ฟีฟ่า
เอ้ยเป็นไรเป็นไร
ฉันโกรธฟีฟ่าแล้วจริงๆด้วย
เอ้ยกดเราทำไมอะ
ฉันรู้แล้วนะ คืนนั้นน่ะฟีฟ่าไปส่งเราที่บ้านนี่
เออ
แล้วฟีฟ่าก็ทำแบบนั้นกับเราอะ
เอ้ย
แล้วฟีฟ่าก็ยังโกหกเราไม่ยอมบอกความจริงอีก
เออคือว่า
ทำไมฟีฟ่าทำกับเราแบบนี้อะฮะ
มิจัง
ทำไมฟีฟ่าทำกับเราแบบนี้
เราขอโทษมิจังเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราก็เมาเหมือนกันอ่ะเราก็เลยเผลอไปอ่ะ
ได้เราแล้วทำไมไม่รู้จักรับผิดชอบ
ก็ ฮะอะไรนะ
ก็ได้เราแล้วนี่ จะไม่รับผิดชอบเหรอ
เออก็อยากจะรับผิดชอบแหละแต่ไม่รู้ว่ามิจังจะให้รับผิดชอบไหมอ่ะ
ก็ต้องดิ ฉันเป็นคนเสียหายนะ ก็ต้องรับผิดชอบฉันด้วย
แล้วให้ฉันรับผิดชอบยังไงหรอ
เอ้า ก็ต้องคบกันไง
เออมิจังไม่ได้ชอบตูนหรือว่าแม็กเวลหรอ
เกือบไปแล้วนะรู้ไหม เกือบจะไปชอบสองคนนั้นแล้ว แต่พอฉันมาลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองดูแล้วอะฉันน่ะเคยลองจินตนาการดูว่าฉันน่ะอยากให้คนที่อยู่กับฉันคืนนั้นน่ะเป็นตูนหรือว่าเป็นแม็กเวลมากกว่ากัน แต่ฉันน่ะก็ตัดสินใจไม่ได้เลยว่าอยากให้เป็นใคร แต่พอรู้ว่ามันเป็นเธอที่อยู่กับฉันคืนนั้น ฉันรู้สึกว่ามันเลือกง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอะฉันดีใจนะ ที่คนที่อยู่กับฉันคืนนั้น แล้วก็คนที่แอบชอบฉันเป็นเธอมากกว่าสองคนนั้นน่ะ
มิจัง
นี่ได้ฉันแล้วอ่ะ อย่าทิ้งล่ะ เข้าใจไหม
<laughs> อืมไม่ทิ้งแน่นอน
โอ้รักกันนะ
อืมรักกันรักกัน <laughs>
<laughs>
เธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิตทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน